มาแล้วจ้า เป็นไงบ้างวันนี้แดดจัดค่ะพัทยา ออกเดทแต่เช้าเลยค่ะจนถึงเที่ยงบ่ายแล้ว ก็โอเคมาพูดคุยถึง creator ต้องขยันนะคะ ทุกคนชอบความขยันค่ะ แม้แต่ เอ ไอ เอ ไอ ชอบคนขยันนะคะ เอ ไอ ชอบคนขยัน ทุกคนชอบคนขยัน แม้แต่ฝรั่งยังชอบคนขยันเลย ดีใจนะ และอีกอย่างหนึ่งจะพูดให้ฟังว่าฝรั่งมันชอบคนขยันแบบไหน มันเห็นฝรั่งวัยรุ่นมันมาอยู่เป็นปีๆที่นี่มันยังว่าเลยคนขี้เกียจนอนกินภาษี จริงๆฝรั่งที่หนุ่มๆมาอยู่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยแบบเหมือนเขาอ้างว่าเขาเป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบกินเงินเดือนจ่ายของแต่ละประเทศก็คือนี่แหละอีกอย่างหนึ่ง เอ ไอ ยังชอบคนขยันเลย creator ทุกคนต้องขยันโพสต์ขยันทำคลิปนะคะ ขยันทำคอนเทนต์ ขยันออกมาพูดหน้าไลฟ์ขยันออกมา ขยันออกมาพูดมาทำคอนเทนต์ แล้วก็มาเอาหน้าเราถ่ายรูปภาพนิ่ง และข้อความคลิปสั้นคลิปยาวเราต้องทำให้หมด แชร์ไปที่ story นะ อย่าลืมแชร์ไปที่ story story ก็มีรายได้นะ ข้อความ story ภาพนิ่ง คลิปสั้นคลิปยาวมีมีรายได้หมดเลย ถ้าเราขยันโพสต์ก็มีรายได้ รายได้ก็คือเงินกลางอากาศไงเอง เงินอากาศก็คือใครทำคลิปก็จะได้เงินในอากาศเหมือนว่าช่วยทำมาหากินเขาเราเหมือนทำงานอยู่เป็น เฟซบุ๊กค่ะ เราเป็นพนักงาน เฟซบุ๊ก เราต้องช่วยกันทำมาหากิน เข้าใจไหมคะ อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้พูดบังคับใคร ใครถ้าใครเปิดหมดมืออาชีพแล้วก็ต้องขยันโพสต์ขยันทำคลิปทำคอนเทนต์ส่งงานเขาทุกวันนะคะ คลิปคลิปสั้นคลิปยาวทำคอนเทนต์ทุกสิ่งทุกอย่าง คนขยันจริงๆนะ ถ้าเราถ้าเราไม่รู้จักทำเอาเอาอะไรลงไปโพสต์นะ เราก็โพสต์รอบตัวเรา เราก็ถ่ายไปสิ ว่าเรามีอะไร มีต้นไม้อะไรบ้างอยู่รอบบ้านเรา แต่คลิปของสัตว์นะ บางทีเขาจำกัดนะ เขาไม่ให้เราโพสต์แมวโพสต์สุนัขโพสต์น้องหมูน้องแมวน้องหมาน้องอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปทำเด็ดขาด บางทีเขาเราต้องระวังด้วย อย่างหนึ่งเขาไม่ชอบให้เราทำคลิปแบบนั้น เราก็อย่าไปทำ มันจะติดแดงหรือติดเหลือง แต่ตอนนี้ติดเหลืองเราหายแล้วนะ ยอมรับอยู่ติดแดงลำโพงแดงเราก็ไปไปนั้นทุกวันนะ อย่าลืมนะลำโพงแดงเราไปตรวจหลังบ้านทุกวันนะ เราไปเช็คดู เราต้องรู้ว่าเช็คแบบไหน เราต้องถามเพื่อนข้างบ้านที่เล่น ถ้าไม่มีใครเล่นก็ไปถามช่องใหญ่เขา เขาส่งไปที่ข้อความถามเขาว่าทำเปิดลำโพงแดงแบบไหนตรวจแบบไหน เดี๋ยวเขาก็บอกเองค่ะ creator เขาจะช่วยกันค่ะ